สวัสดีค่ะ ทุกๆท่านค่ะ ปีนี้สวีเดนหนาวไม่รู้จบเลยค่ะ คลิปที่ถ่ายทำวันนี้นะคะ เป็นคลิปที่ออกอากาศ ปลายเดือนมีนาคมค่ะ วันนี้นะคะ สิ้นเดือนมีนาคมแล้ว แต่ดูสิคะ ข้างหลังที่เห็นขาวๆนี่หิมะนะคะ แล้วก็แดดนะมัน มัน สว่างสดใสมากๆเลย จริงๆมันควรจะเป็นหน้าร้อนแล้วนะคะ มันควรจะเข้าช่วงซัมเมอร์แล้วค่ะ แต่สวีเดนแขในเขตที่วันอยู่นะคะ ยังคงหนาวแล้วก็คงหิมะตกขน- ขนาดนี้แบบนี้เลย ซันตาคลอสที่บ้านนี้ ยังคงทำงานอยู่นะคะ ในช่วงมีนาคม แล้วเดี๋ยววันจะพาไปดูบรรยากาศข้างนอก ในช่วงที่ควรจะเป็นหน้าร้อน แต่มันยังหนาวอยู่แบบนี้ มันจะเป็นยังไง เดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆอพาร์ตเมนต์ที่วันอยู่ก่อนนะคะ อากาศดีวิวสวยมากๆเลยค่ะ ข้างล่างที่เห็นนี่คือหิมะล้วนๆเลยนะคะ แล้วอุณหภูมิคือหนาวค่ะ แต่ว่าแดด แดดเป็นแดดช่วงหน้าร้อน แต่อุณหภูมินะคะ เป็นอุณหภูมิช่วงหน้าหนาวค่ะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ ดูบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ ฟังเสียงนกร้อง คือทุกชีวิตในตอนนี้นะคะ กำลังรอหน้าร้อนอยู่จ้า ทั้งดอกไม้เอ่ย ทั้งนกเอ่ยนะคะ แต่ว่ามันยังคงหนาวอยู่จ้า ที่ถ่ายทำวันนี้นะคะ เป็น ช่วงสิ้นเดือนมีนาคมแล้วค่ะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมแล้วนะคะ บรรยากาศยังเป็น อ่า หน้าหนาวอยู่เลยจ้า แต่ว่าแสงแดดนี่คือหน้าร้อนนะคะ ใจอยากให้ถึง หน้าร้อนแล้วค่ะ แต่ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่คือหิมะนะคะ วันพามาชม วันที่ หิมะออก วันที่หิมะตกในเดือนมีนาคมคืออาทิตย์หน้าจะเมษายนแล้วนะคะ วันน่ะอยากจะซัมเมอร์แล้วค่ะ แต่ว่ามันยังคงเป็นหน้าหนาวอยู่นะคะ ถือโอกาสใส่ชุดซัมเมอร์มาเดินเล่นรอบๆอพาร์ตเมนต์เลยจ้า ดูบรรยากาศค่ะ ตรงนี้นี่คือหิมะนะคะ ฟินๆได้ใส่ชุดซัมเมอร์ เดินเล่นหิมะด้วยจ้า เดี๋ยวเราไปดูกันจ้า ชมบรรยากาศสวยๆด้วยกันนะคะ เป็นยังไงคะบรรยากาศ summer summer หนาวหนาว summer กับหิมะตกแบบนี้เลยจ้า ชมบรรยากาศสวยๆไปด้วยกันนะคะ ตอนนี้ก็คือวันก็ยังรอให้มันแบบแดดออกค่ะ อุณหภูมิวันนี้นะคะ ยี่สิบสาม ยี่สิบสาม มีนาประมาณ สิบ องศาค่ะ ตอนกลางคืนติดลบ แล้วก็หิมะยังคงตกอยู่เลยค่ะ ในสวีเดนเขต Värmland นะคะ ชีวิตใหม่ที่รอการเติบโตค่ะ ดอกไม้ช่วงเดือน เมษายนนะคะ กำลังจะผลิ ใบค่ะ พร้อมกับหิมะที่ยังคงมาอย่างต่อเนื่องจ้า สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆที่รับชม บรรยากาศสวยๆฟินๆหิมะตกในหน้าร้อนที่สวีเดนด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจสำหรับท่านที่เข้ามารับชมแล้วยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ขอกำลังใจจากทุกท่านนะคะ กดติดตามกด Subscribe ดูคลิปย้อนหลังและพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีและขอบคุณค่ะ